โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในตอนนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนทำตัวสคริปต์ Lua นะครับ ที่จะซ่อนตัวหน้าต่างสแกนนะครับในในตัวโปรแกรม Cheat Engine เนาะคือก็คือไอตัวนี้แหละด้านบนนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะที่เราจะทำกันก็คือเรากดเปิดเมนูเนี่ย ปุ๊บเนี่ยมันก็จะซ่อนไอตัวที่เป็นหน้าต่างสแกนค่านะครับ ด้านบนออกนะครับนี้เราจะเขียนสคริปต์เนี้ยยังไงนะครับ แล้วก็ เราก็มาดูกันนะ ทีนี้ผมจะเอาตัวนี้กลับมาเหมือนเดิมก่อนแล้วกันนะ คือ สักครู่นะ โอเคมานี้เหมือนเดิม ตัวนี้ก็มาเหมือนเดิมนะครับ ผมจะลบสคริปต์ที่ผมเขียน ก่อนหน้านี้ออกไปนะครับ แล้วก็มาที่ Memory View นะครับ เพื่อที่จะเขียนสคริปต์นะครับ แล้วก็มาที่ Tool เนาะ แล้วก็ Auto Assemble นะครับ ทีนี้ตรงนี้เราก็จะมาเขียนตัวสคริปต์กันนะครับ แล้วก็เปิดแท็ก Lua นะครับ เพื่อที่จะใช้ภาษา Lua นะ ในการเขียนนะครับ นี้มาที่ Template นะครับ แล้วก็เลือกที่ Cheatable Framework Code เนี่ย นี่ผมจะเอา Lua ไปไว้ข้างบนนะครับ แล้วก็เช็ค syntax กันนิดนึงนะครับว่า syntax มันถูกต้องหรือเปล่านะครับ syntax check then แล้วก็ return แล้วก็ end นะครับ s y n syntax check then โอเค ไฮไลท์นิดนึงได้ไหม หรือว่ามัน ไม่ขึ้นนะ โอเค ช่างมัน น่าจะเขียนถูกแหละ นี้เรามาสร้างฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันหนึ่งเป็น full screen แล้วกัน full screen นะครับ แล้วก็ตัวแปรนะครับ force แล้วก็ end ในฟังก์ชันนี้นะครับ มันก็จะมี การตัวแปร local นะครับ local state เท่ากับ not force นะครับ คือผมจะใส่ค่าเข้ามาเป็น true ใช่ไหม ผมก็จะให้มันเป็นตรง ตรงข้ามนะครับนะก็คือ set state เป็น false นั่นเองนะ ทีนี้ ผมก็จะทำการ get main form นะครับ ก็คือ get ตัว form ของ Cheat Engine นี่แหละ แล้วก็ dot นะครับ ตัวนี้นะ จะหนึ่ง dot visible visible นะครับ แล้วก็เท่ากับ state เอ๊ะ มันคือ property ของ Cheat Engine นะ ถ้าเกิดใครไป build ตัว Cheat Engine เองเนี่ย มันก็จะมีชื่อแบบนี้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ อีกอันนึงอ่าอีกสองอันนะ ก็คือ panel นะครับ ปิด panel panel สี่นะครับ visible แล้วก็ panel ห้านะครับ visible ไป โอเค ทีนี้ในตัว enable นะครับ เราก็จะเอาฟังก์ชันนี้มาใช้งานนะ ก็จะ เปิดเป็น true นะครับ ส่วนตอน disable เนี่ย ก็ให้เป็น false นะครับ โอเค ทีนี้ก็มาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ assign to current นะครับ ผม เขียนผิด ต้องเอา dollar sign ไว้ข้างในนี้นะ โอเค อันนี้มันไฮไลท์ให้แหละ ตอนแรกมันไม่ไฮไลท์นะ โอเค ทีนี้ก็ assign นะครับ พอ assign เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมาอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ผมอาจจะตั้งชื่อเป็น open menu นะครับ แล้วก็ลอง test ดูกันก็ได้นะ ติ๊กไป เอ่อ ไม่ได้นะครับ แสดงว่าน่าจะเขียนโค้ดอะไรบางอย่างผิดนะ อาจจะคำว่า syntax หรือเปล่า เช็ค ก็น่าจะถูกแล้วนะ อืม ไม่แน่ใจว่าเป็นที่อะไรนะเดี๋ยวนะ ผมขอปริ้นดูหน่อยปริ้นห้าแล้วกัน แล้วก็ค่อย return เอ่อ โอเค คือ syntax มัน error นะครับ ถ้าเกิดเรา กดอันเนี้ย กด edit แล้วก็ โอเคไปอ่ะ มันก็จะให้ห้านะครับ แสดงว่าเราเขียนอะไรบางอย่างผิดนะ เพราะว่า syntax เหรอ S Y N T A X C S E C K อืม ก็น่าจะถูกแล้วนะ ทำไมถึง ขอก๊อปโพยมาเลยแล้วกัน ก็ถูกแล้วนี่ เออ มันก็ถูกแล้วนะ แต่ว่า แสดงอ๋อ แสดงว่าที่ที่มันเข้ามาตรงนี้เพราะว่ามีโค้ดในนี้ผิดแน่เลย force O R จริงๆ ชื่อตัวแปรมันก็ไม่ได้เกี่ยวนะ state เอ่อ อันนี้น่าจะผิดแน่ เอ่อ S P L I T E R หนึ่ง อ่ะยังผิดเหมือนเดิมแฮะ อืม ปิดตรงไหนวะเดี๋ยวนะ ผมขอก๊อปโค้ดมาเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวโค้ดผมแปะไว้ให้ใน description นะครับ โอเคดูซิโอเคได้แล้ว มันน่าจะเขียนอะไรบางอย่างผิดแหละนะครับ โอเค เมื่อได้แล้วนะครับก็ ไว้ข้างบนเนาะแล้วก็ เลือกอันล่างสุดนะครับแล้วก็ไปเลือกอันบนสุดกดชิปค้างนะครับแล้วก็คลิกอันบนนะแล้วก็ลากมาใส่ไอตัว Open Menu นะครับแล้วก็มาคลิกขวาที่ Open Menu นะครับแล้วก็ Group Config นะครับเลือกอันแรกนะครับ Hide Children นะครับ when deactivate นะครับมันก็จะซ่อนไปนะ ทีนี้เรากดติ๊กไปปุ๊บเนี่ยมันถึงจะแสดงนะครับตัว ค่าต่างๆที่เราเคยหาเอาไว้นะ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนโค้ดก็ตามนี้นะ ใครจะเขียนตามก็ได้หรือว่าจะไปก๊อปโค้ดที่ผมแปะไว้ให้ก็ได้เหมือนกันนะครับใน description นะ ก็ สำหรับในตอนนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
Then it's your chance to be ruthless.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret.